เดินมาขอด
คอด คอดเดิน
เดินไปแล้ว เดินแล้ว
คอดเดิน
เดินไปแล้วก็
คอดเดินสิ
เดินเขาแล้ว
พอดีวันนี้เนาะเอาเสื้อแมวน้อยมาใส่ ซื้อมานึกว่าจะมาใส่ฮื้อคอดได้ เสียมาใส่เสียมันเป็นเสื้อแมวน้อยเนาะพอคอดใส่พอเดิน <laughs> คอดเดินแบบจ้างเพราะเสื้อมันน้อยล่ำอ้าวไอ้คอดน้อยเอ้ย คอดน้อยคอดน้อยเดินได้เลยนอนเห็นเลย
กูดู
<laughs> คอดเดินนะคอด เนี่ยเอาเสื้อแมวน้อยมาใส่เนาะคอดเดินได้เลยอ่ะโอ้ยสงสารคอดล่มเลย อ่ะคอดเดิน อ่าคอดเดิน อันนี้มันห้องว่าเก้งแมวอ่ะเนี่ย เนาะคอดเนาะอ๋อให้พอคอดเนาะ เอาเอา
เอามาต้องให้กับมาต้องให้
เอามานี่อ่ะคอด
มาต้องให้เอา
อ่ะเดินมาคอดเดินมา คอดเดินมาสิ อ้าวอ้าว